บทที่สิบ สร้างฟาร์มสุกรขนาดใหญ่สำหรับวังมั่ง ท้ายที่สุดลูกชายของเขาก็เสียชีวิตเพราะอ่างเก็บน้ำบนภูเขา ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นด้วยที่จะให้วังหอมั่งอยู่ในอ่างเก็บน้ำต่อไป นอกจากนี้นางหวังยังเห็นด้วยกับสามีของเธอ โดยปฏิเสธข้อเสนอของลูกชายอย่างหนักแน่น ไม่มีทางหรอกลูก คุณเสียชีวิตในอ่างเก็บน้ำบนภูเขาครั้งสุดท้ายยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตของคุณคราวนี้คุณอยู่ในอ่างเก็บน้ำต่อไปไม่ได้แล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้มิสเตอร์หวังนางหวังและคุณย่าเริ่มจริงจังและเริ่มเกลี้ยกล่อมเขาหมางเออคุณตายได้อย่างไร ไม่ไปตกปลาเหรอ คุณจมน้ำได้อย่างไร นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าควรเลือกที่อื่นแมนเออ เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังหมางก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาส่ายหัวและพูดว่าพ่อการตายของฉันเกี่ยวข้องกับอ่างเก็บน้ำจริงๆมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่รู้จักอยู่ในอ่างเก็บน้ำคำพูดของแวงหมั่งทำให้พ่อแม่และย่าของเขาหน้าซีดด้วยความตกใจขณะที่พวกเขามองไปที่แวงหมั่งด้วยความไม่เชื่อมิสเตอร์หวังถามด้วยความตกใจลูกมีสัตว์ประหลาดน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำของเราหรือไม่นางหวังพูดอย่างหนักแน่นว่าคุณอยู่ในอ่างเก็บน้ำไม่ได้คุณทำไม่ได้แน่นอน ฟอร์ เอ็น แอล เมื่อเห็นสิ่งนี้หวังหอมั่งก็พูดอย่างหมดหนทางว่าไม่เป็นไรครับพ่อครับแม่ฉันจะไปที่อ่างเก็บน้ำเพื่อตรวจสอบเมื่อฉันยาว ยี่สิบ เมตร นางหวังตะโกนอย่างกังวลว่าไม่เกิดอะไรขึ้นถ้ามีมอนสเตอร์น้ำจริงๆคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ไปคุณไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในอ่างเก็บน้ำอีกต่อไปหวังหมั่งทำได้เพียงพูดคุยกับครอบครัวของเขาเท่านั้นในที่สุดหลังจากสองชั่วโมงของการสนทนาครอบครัวของเขาตกลงอย่างไม่เต็มใจตามคำขอของแวงหมั่งพ่อของเขากำลังพูดถึงแผนการเริ่มต้นของเขาที่จะแข็งแกร่งขึ้นพ่อของเขาวางแผนที่จะซื้อหมูกว่าร้อยตัวให้กับวังมังกรก่อนเขาต้องการที่จะเห็นว่าวังหอมั่งจะแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากกินหมูมากกว่าร้อยตัวจากนั้นเขาจะเริ่มใช้เงินของเขาเพื่อเร่งการเติบโตและวิวัฒนาการของแวงหมั่งไม่เพียงเท่านั้นพ่อของเขายังวางแผนที่จะห้ามจับปลาในอ่างเก็บน้ำโดยเด็ดขาดเพื่อที่พวกเขาจะได้กำหนดให้มันเป็นอาณาเขตของวังหอมั่งอย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดหวังหอมั่งปฏิเสธความคิดนี้เพราะมันจะดึงดูดความสนใจมากเกินไปตามแผนของแวงหมั่งพ่อของเขาจะสร้างฟาร์มหมูขนาดใหญ่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่จะสะดวกสำหรับแวงหมั่งในการพัฒนาเท่านั้นแต่จะไม่ดึงดูดความสนใจมากเกินไปหลังจากสรุปแผนร่วมกับครอบครัวแล้วคุณหวังก็เริ่มลงมือทำทันทีสองเดือนต่อมาฟาร์มหมูขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นห่างจากอ่างเก็บน้ำหวนชานสองกิโลเมตรฟาร์มหมูถูกสร้างขึ้นในป่าอย่างสมบูรณ์เจ้าของยังจ้างพนักงานหลายคนและเริ่มต้นด้วยหมู หกพัน ตัวแค่สร้างพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันรอมอม้าพ่อของแวงหมั่งก็เสียเงินไปเกือบหนึ่งร้อยล้านหยวนแล้วสร้างขึ้นเพื่อเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่สามารถเลี้ยงสุกรได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวโชคดีที่ต้นทุนอาหารสัตว์นั้นน้อยมากเนื่องจากพวกเขาสามารถจัดหาได้เองการลงทุนหลักคือสถานที่ขนาดใหญ่ที่จำเป็นในการเลี้ยงสุกรเช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายของลูกสุกรพ่อของแวงหมั่งได้ลงทุนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านหยวนในการสร้างฟาร์มขนาดใหญ่และซื้อลูกหมูจากนี้หวังหมั่งสามารถบอกได้ว่าถ้าพ่อของเขาซื้อหมูโตเต็มวัยจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวให้เขาจริงๆเขาอาจจะต้องล้มละลายอย่างแน่นอนแม้ว่าเนื้อหมูในปัจจุบันจะไม่ได้มีราคาแพงแต่เนื้อหมูเพียงเล็กน้อยในตอนนั้นก็ยังมีราคามากกว่า ยี่สิบ หยวนถ้าหมูแต่ละตัวมีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย ปอนด์หมู หนึ่งหมื่น ตัวจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านแม้ว่าครอบครัวของเขาจะทำธุรกิจอาหารสัตว์แต่พวกเขามีเงินออมไม่มากพอท้ายที่สุดแล้วบริษัทขนาดใหญ่เหล่านี้มักมีปัญหาในการค้างชำระและการเงินของพวกเขาถูกผูกมัดเป็นวัฏจักรที่ยาวนานองค์กรขนาดใหญ่บางแห่งจะชำระบัญชีทุกสองไตรมาสปีละครั้งหรือแม้แต่ทุกๆสองปีด้วยซ้ำลูกค้าบางรายใช้เวลานานกว่านั้นในการชำระเงินพ่อของเขามีเงินสำรอง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านหยวนและเขาต้องรักษาสภาพคล่องไว้อย่างน้อย สองร้อย ล้านหยวน ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะลงทุนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนเพื่อสร้างฟาร์มหมูขนาดใหญ่สำหรับหวังหมั่ง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหวังหมั่งไม่หยุดเขาพ่อของเขาคงซื้อหมูหนึ่งหมื่นตัวมาให้เขากินและพัฒนาทันที แน่นอนหวังหอมั่งปฏิเสธข้อเสนอหมูโตเต็มวัยหนึ่งหมื่น ตัว แต่เขาวางแผนที่จะซื้อในจำนวนที่เขาต้องการสำหรับวิวัฒนาการครั้งต่อไปหลังจากวิวัฒนาการแต่ละครั้งนี้จะสะดวกกว่ามาก อีกสิ่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงก็คือแวงหมั่งได้บรรลุวิวัฒนาการขั้นที่เจ็ดของเขาแล้ว น่าเสียดายที่แวงหมั่งไม่ได้รับความสามารถพิเศษใดๆในระหว่างการวิวัฒนาการทั้งสองครั้งล่าสุด สำหรับเขาแล้วนั่นเป็นเรื่องน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามมันคุ้มค่าที่จะกล่าวถึงว่าขนาดปัจจุบันของแวงหมั่งสูงถึง สิบสี่ เมตร แล้วดังนั้นตอนนี้เขาจึงเทียบได้กับเอวของคนอย่างแท้จริง วันนี้เป็นวันแห่งการวิวัฒนาการครั้งที่แปดของแวงหมั่ง วันนี้เขาต้องกินเหยื่อให้เพียงพอเพื่อให้ได้คะแนนวิวัฒนาการอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนก่อนที่เขาจะได้รับวิวัฒนาการขั้นที่แปด เขาต้องการหมูประมาณ สี่สิบ ตัวเพื่อพัฒนา ในตอนกลางคืนในคอกหมูเล็กๆมีคนรับผิดชอบในการขนย้ายหมู สี่สิบ ตัวมาให้เขาแล้ว มีหมูอยู่เจ็ดหรือแปดตัวในเล้าเล็กๆนี้ตอนนี้มีหมูเกือบห้าสิบตัวที่นี่ จุดๆๆในตอนกลางคืนหลังจากที่ผู้เพาะพันธุ์ให้อาหารสุกรแล้ว พวกเขาก็เริ่มคุยกัน ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณหวังออกไปสร้างฟาร์มหมูบนภูเขาลูกใหญ่แบบนี้ล่ะ ยิ่งกว่านั้นหมูที่เราเลี้ยงทุกวันบางครั้งจะหายไปในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่เรารายงานเรื่องนี้กับเจ้านาย เขาจะบอกให้เราเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ นายวังยังกำหนดว่าหลังจากที่เราเลิกงานตอนหกโมงเย็น พวกเราทุกคนจะถูกบังคับให้ออกจากฟาร์ม ถ้าคุณกล้าอยู่ในฟาร์ม คุณจะถูกไล่ออก ในขณะนี้ดวงตาของหญิงวัยกลางคนก็สว่างขึ้น คุณถูก นี่มันแปลกเกินไปนี่ถ้าพวกเราแอบร่วมมือกันขโมยหมูสองตัวเจ้านายคงไม่สังเกตใช่ไหม ท้ายที่สุดหมูที่เจ้านายส่งมามักจะหายไปในวันรุ่งขึ้นแม้ว่าเราจะแอบขโมยไปสักเล็กน้อยก็ไม่น่ามีปัญหา อย่างแน่นอน หากเป็นกรณีนี้แม้ว่าเราจะแอบเอาหมูสองตัวไปอย่างลับๆมิสเตอร์หวังก็คงไม่รู้ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้หญิงพนักงานชายวัยกลางคนอีกคนก็หัวเราะเยาะและพูดว่าในฝันของคุณ มีกล้องวงจรปิดทุกที่คุณไม่เห็นพวกเขาเหรอ บทที่สิบเอ็ด ซื้อเทมเพลต งูหลามไททันกลายพันธุ์ นอกจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฟาร์มเราไม่สามารถรอดพ้นสายตาของมิสเตอร์หวัง นอกจากนี้ทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกา จะมีคนปิดสวิตช์ไฟฟ้าโดยอัตโนมัติเว้นแต่เราต้องอยู่ในฟาร์มตอนกลางคืน คุณจะขโมยหมูในความมืดได้อย่างไร อย่าเข้าข้างตัวเอง นอกจากนี้ถ้าเราไม่ไปที่หอพักตรงเวลาเพื่อลงชื่อเข้าใช้ ผู้อาวุโสอย่างซึ่งมีหน้าที่ดูแลอ่างเก็บน้ำ จะติดต่อเจ้านายโดยตรงเดี๋ยวเราโดนไล่ออกก่อนได้เงินเดือนด้วยซ้ำ นอกจากนี้อาหารและที่พักของเราทั้งหมดอยู่ในบ้านของผู้เฒ่าอย่างอย่าแม้แต่จะคิด เมื่อได้ยินคำพูดของพนักงานคนนี้ ใบหน้าของพนักงานอีกห้าคนก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวพวกเขาล้มเลิกความคิดที่จะขโมยหมูทันที พวกเขาทั้งหมดมาจากหมู่บ้านดังนั้นพวกเขาจึงรู้โดยธรรมชาติว่าผู้อาวุโสอย่างซึ่งมีหน้าที่ดูแลอ่างเก็บน้ำคือผู้ช่วยคนสนิทของคุณนายหวัง ว่ากันว่าเขาเคยเป็นบอดี้การ์ดของคุณนายหวังเมื่อตอนยังเด็กต่อมาได้รับบาดเจ็บที่ขาและกลายเป็นคนพิการ ถึงอย่างนั้นคุณหวังก็ยังดูแลผู้อาวุโสอย่างมากว่าสิบปีไม่จำเป็นต้องพูด ผู้อาวุโสอย่างรู้สึกขอบคุณคุณหวังมากเขาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยที่เจ้านายไว้วางใจมากที่สุด เนื่องจากมิสเตอร์หวังขอให้ผู้อาวุโสอย่างดูแลพวกเขาเป็นการส่วนตัวแผนเล็กๆของพวกเขาจึงต้องล้มเหลว เว้นแต่พวกเขาจะยอมเสี่ยงที่จะตกงานหรือแม้กระทั่งต้องทนทุกข์กับความโกรธของคุณหวัง พวกเขาจะไม่กล้าแสดงความคิดเช่นนั้นอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันเมื่อตกกลางคืนวงจรของฟาร์มขนาดเล็กทั้งหมดก็ดับลง ในคืนที่มืดมิดหวังหอมั่งแอบย่องเข้าไปในฟาร์มหมูขนาดเล็ก ใต้แสงจันทร์งูหลามยาว สิบสี่ เมตรหนาเท่าเอวผู้ใหญ่ปรากฏขึ้น ในไม่ช้าวังหอมั่งก็มาถึงคอกหมูแห่งหนึ่งมีหมูอ้วนห้าตัวอยู่ข้างใน หวังหมั่งรีบลุกขึ้นทันทีด้วยความตื่นเต้นและกัดหมูตัวหนึ่ง อย่างไรก็ตามการกระทำนี้ทำให้หมูตัวอื่นตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาตกใจมากจนรีบหลบและอยากจะหนีจากหมูด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามหมูนั้นสูงเกินไปหมูเหล่านี้ไม่มีที่ว่างให้หลบหนี ดังนั้นหมูตัวหนึ่งจึงถูกแวงหมั่งกลืนเข้าไปทั้งตัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่ามันจะค่อนข้างยากที่จะกลืนแต่แวงหมั่งก็ย่อยหมูทันทีที่เขาจัดการมันลงไป ในเวลาเดียวกันเสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้งติ้งยินดีเจ้าภาพเขมือบผู้ใหญ่หมูคุณได้รับ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนวิวัฒนาการ หลังจากได้ยินเสียงของระบบหวังหมั่งก็ไม่หยุดเขายังคงฆ่าหมูอีกสี่ตัว จากนั้นหวังหมางก็กวาดคอกหมูตัวอื่นๆต่อไป ขณะที่หมูถูกแวงหมั่งกินไปเสียงของระบบก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ติ้งขอแสดงความยินดีเจ้าภาพคุณได้กินหมูโตเต็มวัยและได้รับคะแนนวิวัฒนาการ สี่ร้อยสิบสอง คะแนนติ้งขอแสดงความยินดีเจ้าภาพคุณได้กินหมูโตเต็มวัยและได้รับคะแนนวิวัฒนาการ สี่ร้อยสามสิบ คะแนนติ้งขอแสดงความยินดี host คุณได้กินหมูโตเต็มวัยและได้รับคะแนนวิวัฒนาการ สี่ร้อยสาม คะแนนจุดจุดจุดตลอดทั้งคืนจะได้ยินเสียงร้องอย่างน่าสังเวชของหมูในเล้าเล็ก เมื่อแวงหมั่งกินหมูตัวที่ สามสิบหก เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของระบบก็ดังขึ้นในใจของเขา ติ้งขอแสดงความยินดี host คุณได้กินหมูโตเต็มวัยและได้รับคะแนนวิวัฒนาการ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนติ้งขอแสดงความยินดีเจ้าภาพคุณบรรลุข้อกำหนดการวิวัฒนาการแล้วคุณต้องการเริ่มวิวัฒนาการหรือไม่ติ้ง host ได้เติบโตถึงขีดจำกัดของไพทอนพม่าคุณต้องการเปลี่ยน template งูใหม่เพื่อพัฒนาอีกครั้งหรือไม่หลังจากได้ยินเสียงของระบบหวังหมางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่า template ของไพทอนของพม่าจะไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะวิวัฒนาการอีกครั้งยิ่งไปกว่านั้นจากคำอธิบายของระบบเห็นได้ชัดว่าวังหอมั่งได้เติบโตถึงจุดสูงสุดของงูหลามพม่าแล้วหวังหมั่งพึมพำในใจทันทีระบบเปลี่ยนเป็นแม่แบบงูใหม่วินาทีต่อมาหน้าระบบปรากฏขึ้นในใจของหวังหมั่งแม่แบบงูที่ host สามารถเลือกได้ปรากฏขึ้นโปรดเลือกชื่อไททันไพทอนบทนำไททันไพทอนเป็นงูเหลือมที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ ห้าสิบแปด ล้านปีก่อนขีดจำกัดการเติบโตสามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตรและจำกัดน้ำหนักได้ประมาณ สาม ตัน ราคา หนึ่งหมื่น คะแนนวิวัฒนาการจุดจุดจุดชื่ออเมซอนอนาคอนดาบทนำนี่คืองูเหลือมที่อาศัยอยู่ในยุคใหม่และส่วนใหญ่อยู่ในป่าฝนอเมซอนตัวอย่างที่รู้จักกันดีสามารถเติบโตได้สูงถึง ยี่สิบ เมตรและมีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตัน ราคา แปดพัน คะแนนวิวัฒนาการจุดจุดจุดชื่องูหลามพม่ากลายพันธุ์บทนำงูเหลือมพม่ากลายพันธุ์เป็นงูเหลือมพม่าที่เติบโตจนถึงขีดจำกัดตามธรรมชาติมันกลายพันธุ์โดยบังเอิญตอนนี้ขีดจำกัดการเติบโตของมันสามารถสูงถึง สามสิบ เมตรและน้ำหนักของมันอาจสูงถึง สาม ตัน ราคา หนึ่งหมื่น คะแนนวิวัฒนาการจุดจุดจุดชื่ออนาคอนดาอเมซอนกลายพันธุ์บทนำนี่คืออนาคอนดาที่โตถึงขีดจำกัดตามธรรมชาติแล้วหลังจากได้รับโอกาสที่ไม่รู้จักมันก็กลายพันธุ์ขีดจำกัดการเจริญเติบโตสามารถเข้าถึงได้ถึง สามสิบ เมตรและมีน้ำหนักได้ถึง สาม ตัน ราคา หนึ่งหมื่น คะแนนวิวัฒนาการจุดจุดจุดชื่องูหลามไททันกลายพันธุ์จุดจุดจุดบทนำนี่คือไททันไพทอนที่เติบโตถึงขีดจำกัดตามธรรมชาติเมื่อกว่า ห้าสิบ ล้านปีที่แล้วมันกลายพันธุ์หลังจากได้รับโอกาสที่ไม่รู้จักขีดจำกัดการเจริญเติบโตสามารถเข้าถึง สี่สิบ เมตรและน้ำหนักได้ถึง แปดถึงสิบ ตัน ราคา สองหมื่น คะแนนวิวัฒนาการ จุดจุดจุดหลังจากอ่านตัวเลือกทั้งห้าที่ได้รับจากระบบหวังหมั่งอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นกับตัวเอง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถพัฒนาได้ในขณะนี้ นั่นเป็นเพราะว่าหากหวังหอมั่งต้องการซื้อแม่แบบการวิวัฒนาการ เขาจะไม่เหลือคะแนนการวิวัฒนาการมากนัก อันที่จริงมันเป็นอย่างนั้นเมื่อแวงหมั่งกินหมู สี่สิบแปด ตัวเขาแทบจะไม่สามารถรวบรวมคะแนนวิวัฒนาการได้ สองหมื่น คะแนน แวงหมั่งไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากซื้อแม่แบบ นอกจากนี้เทมเพลตวิวัฒนาการที่แวงหมั่งซื้อมายังเป็นแบบที่แพงที่สุดอีกด้วย นั่นย่อมเป็นไททันไพทอนที่กลายพันธุ์ หลังจากที่แวงหมั่งซื้อแม่แบบสำเร็จเสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของเขา จุดจุดจุดติ้งหักคะแนนวิวัฒนาการ สองหมื่น คะแนน เทมเพลตการจัดซื้อ ติ้ง ขอแสดงความยินดีเจ้าภาพ คุณซื้อเทมเพลตไททันไพทอนกลายพันธุ์สำเร็จแล้ว หลังจากได้ยินเสียงของระบบหวังหมังรีบพึมพำในใจ ระบบแสดงข้อมูลส่วนตัวของฉัน วินาทีต่อมาข้อมูลส่วนตัวของเขาก็เปลี่ยนไป ผู้ดำเนินรายการ วังหอมั่ง ประเภท ไททันไพทอนกลายพันธุ์ สถานะ สุบาเดา สถานะ สุขภาพแข็งแรง ลำตัวยาว สิบสี่ เมตร หนัก เจ็ดร้อย กิโลกรัม กำลังรบแรงกัด หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัม ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทักษะ พันธนาการแห่งความตาย เที่ยวพิษ การอำพรางผิวหนัง การเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกัน การฮีลตัวเองขั้นสูง คะแนนวิวัฒนาการ เศษ หกร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน บทที่ สิบสอง เสือชีต้าพูดได้และพุดเดิ้ลตัวน้อย หลังจากอ่านข้อมูลส่วนตัวของเขาแล้ว หวังหมางก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถวิวัฒนาการได้ในครั้งนี้ แต่เขาก็เปลี่ยนไปเป็นงูหลามสายพันธุ์อื่นแล้ว แวงหมั่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนประเภทเทมเพลตอีกต่อไปสำหรับวิวัฒนาการอีก สี่สิบ เมตรถัดไปของเขา นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่สามารถพัฒนาได้ในครั้งนี้ แต่เขายังสามารถพัฒนาได้ภายใน สอง วัน นี่เป็นเพราะวังหอมั่งได้ปรึกษาเรื่องนี้กับพ่อของเขาแล้ว ถ้าไม่มีหมูเหลืออยู่ในคอกนั่นหมายความว่าเขาเริ่มวิวัฒนาการอีกครั้ง หลังจากที่พ่อของเขาได้รับข่าวเขาจะส่งสุกรตัวเต็มวัยไปที่คอก อารมณ์ของแวงหมั่งสดใสขึ้นเมื่อคิดหลังจากออกจากคอกหมูแล้วก็กลับมายังบริเวณอ่างเก็บน้ำ ยังมีสัตว์ขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ แม้ว่าตอนนี้สัตว์ขนาดใหญ่จะหายากขึ้นมาก นี่เป็นธรรมชาติเพราะดินแดนนี้เต็มไปด้วยกลิ่นของแวงหมั่ง ดังนั้นสัตว์ชนิดเดียวที่เข้าไปในป่านี้จึงมีทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง สำหรับสัตว์ขนาดใหญ่พวกเขาอาจไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีนายอย่างหวางหอมั่งอยู่ในป่าแห่งนี้ นอกจากนี้วังหอมั่งยังได้ค้นพบอีกสิ่งหนึ่ง เมื่อขนาดของเขาใหญ่ขึ้นมันก็ยิ่งยากขึ้นสำหรับเขาที่จะพึ่งพาตัวเองในการพัฒนา ตัวอย่างเช่นตอนนี้เขาต้องการคะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนซึ่งต้องใช้ค่าอาหารอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ เหยื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์หมายความว่าอย่างไร ตันเท่ากับ สองพัน ปอนด์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ตัน แม้ว่ามันจะเป็นกระบือน้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ เขาก็ต้องกิน สิบห้า ตัวก่อนที่จะวิวัฒนาการได้ แม้ว่ามันจะเป็นช้างที่ใหญ่ที่สุด เขาก็ต้องกินช้างสามตัวเพื่อวิวัฒนาการ นอกจากนี้เมื่อเขาวิวัฒนาการคะแนนวิวัฒนาการที่เขาต้องการจะเพิ่มเป็นสองเท่าอีกครั้ง ดังนั้นหวังหมั่งจึงดีใจมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวของเขาพ่อของเขาเป็นมหาเศรษฐี มิฉะนั้นวิวัฒนาการของแวงหมั่งจะไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดอย่างแน่นอน หวังหมั่งยังคงอารมณ์ดีและเริ่มเดินเตร็ดเตร่ผ่านป่าในอาณาเขตของเขา เขาแค่ลองเสี่ยงโชคดูว่าจะเจอเหยื่อตัวใหญ่ได้หรือไม่ เหยื่อขนาดเล็กไม่เพียงพอที่จะทำให้แวงหมั่งพอใจอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงไม่ยุ่งกับเหยื่อขนาดเล็กและขนาดกลางเหล่านี้เลย หลังจากที่วังมังกรลาดตระเวนป่า สัตว์ขนาดเล็กและขนาดกลางในป่าแห่งนี้ก็ตื่นตระหนก เมื่อพวกเขาเห็นร่างของแวงหมั่งพวกเขากระจัดกระจายไปด้วยความหวาดกลัวแน่นอนว่ายังมีสัตว์ตัวเล็กที่ฉลาดกว่าด้วย พวกเขาเพิกเฉยต่อแวงหมั่งโดยสิ้นเชิงเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีประสบการณ์อยู่แล้วและรู้ว่ายักษ์ใหญ่อย่างหวังหมั่งจะไม่ตามล่าพวกเขาอย่างแน่นอน กระต่ายป่าบ็อกแคทหนูและสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆในป่าแห่งนี้คิดเป็นจำนวนเท่าๆกัน ในความเป็นจริงพวกเขาพูดถูกพวกเขาแทบไม่มีเนื้อเพียงพอในกระดูกของพวกเขา และพวกเขาทั้งหมดรวมกันแล้วไม่น่าจะเป็นอาหารว่างในสายตาของแวงหมั่ง ดูเหมือนว่าจะไม่มีเหยื่อที่ดีเหลือให้กินในดินแดนของฉันแล้ว ด้วยเหตุนี้วังหอมั่งจึงเตรียมตัวไปที่ป่าด้านหลังภูเขาเพื่อหาเหยื่ออีกครั้ง อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเข้าไปในป่าวังหอมั่งก็ได้ยินเสียงที่ละเอียดอ่อน เจ้านายไปซ่อนกันเถอะฉันได้กลิ่นหัวหน้าทีมล่าสัตว์ เมื่อได้ยินเสียงหวังหมั่งก็ตกตะลึงทันทีทำไมถึงมีเสียงผู้หญิงในป่ากลางดึก ด้วยความอยากรู้อยากเห็นหวังหมั่งจึงเดินเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวัง จากนั้นหวังหมางก็เห็นฉากประหลาดอยู่ไม่ไกล เขาเห็นพุดเดิ้ลตัวน้อยยืนอยู่ข้างเสือชีต้า การผสมผสานที่แปลกประหลาดนี้ไม่ใช่ส่วนที่แปลกประหลาดที่สุดด้วยซ้ำ สิ่งที่แวงหมั่งเห็นต่อไปคือคนแปลกหน้า ขณะที่เขาเฝ้าดูเสือชีต้าก็พูดขึ้นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนถ้าเราไม่สามารถฆ่าทีมล่าได้และภารกิจล้มเหลว จะใช้เวลาไม่นานก่อนที่ Beast God Space จะฆ่าเรา นอกจากนี้เราจะล้าหลังฉันไม่ต้องการถูกกำจัดเป็นเหยื่อคุณเข้าใจไหม ฉันเหลือคะแนนไม่มากนักแม้ว่าฉันจะหนีครั้งนี้ คราวหน้าละ ไม่ใช่ว่าฉันต้องการวิจารณ์คุณแต่ แอล ยู เอ เค อี เมื่อคุณได้รับคะแนนในอนาคตคุณต้องเก็บคะแนนไว้เผื่อไว้หากคุณทำภารกิจล้มเหลวและมีคะแนนไม่เพียงพอที่จะหักออก Beast God จะทันใดนั้นเสือชีต้าโตเต็มวัยก็หยุดและตะโกนด้วยความกลัวใครไปที่นั่น ออกมาหวังหมางตกตะลึงเขาถูกค้นพบจากที่ห่างไกลได้อย่างไร ได้รับการตรวจสอบแล้วคอเอ็มยิ่งกว่านั้นยังถูกพบโดยพุดเดิ้ลและเสือชีตาไหร่สองตัวที่พูดได้เหมือนมนุษย์ เมื่อคิดถึงจุดนี้หวังหมางรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน ยิ่งกว่านั้นวังมั่งไม่ได้เคลื่อนไหวแม้แต่น้อยเมื่อเขาซ่อนตัวก่อนหน้านี้ พูดตามเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะค้นพบนอกจากนี้ เมื่อเขาซ่อนตัวก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ลายพรางผิวหนังบนร่างกายของเขาเพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับป่าแห่งนี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมวังหอมั่งจึงแน่ใจว่าสองคนนี้ไม่เคยพบเขามาก่อนสำหรับวิธีที่พวกเขาค้นพบเขาตอนนี้ จุดจุดจุดพูดตามตรงหวังหมั่งก็สับสนเล็กน้อยเช่นกันสองคนนี้แปลกและน่าขนลุกมาก สิ่งที่หวังหมั่งไม่รู้ก็คือการเดาของเขาถูกต้องพุดเดิ้ลและเสือชีตาไหร่หาเขาไม่เจอจริงๆ อย่างไรก็ตามหวังหอมั่งบังเอิญได้ยินคำพูดของชีตาไหร่ ดังนั้นเมื่อผ่านไปครึ่งทางของประโยคเสือชีตาจึงถูกตรวจพบโดยระบบ Beast God Space และได้รับคำเตือน อย่างไรก็ตามการปลอมตัวของแวงหมั่งไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับ Beast God Space โชคดีที่เสือชีต้าหุบปากได้ทันเวลา มิฉะนั้นเขาจะถูกกำจัดโดย Beast God Space ถึงกระนั้นวังหมางก็ยังได้รับข้อมูลบางอย่าง Beast God ที่คนสองคนนี้พูดถึงน่าจะเป็นช็อตเด็ดที่น่าประทับใจ พุดเดิ้ลและเสือชีต้าแปลกๆอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า Beast God Space วังหอมั่งเริ่มสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับสองคนนี้พวกมันพูดได้เหมือนมนุษย์จริงๆ จุดๆๆอย่างไรก็ตามในความเห็นของแวงหมั่งแม้ว่าสองคนนี้จะแปลกไปหน่อยพวกเขาก็ยังเป็นแค่พุดเดิ้ลและเสือชีตาไหร่ ดังนั้นหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหวังหมางก็คลานออกมาจากพุ่มไม้ ในขณะเดียวกันเขาก็มองไปรอบๆอย่างระแวดระวังที่เท็ดดี้และเสือชีต้า เมื่อพวกเขาเห็นแวงหมั่งตัวใหญ่คลานออกมาจากพุ่มไม้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ร่างกายของแวงหมั่งนั้นใหญ่เกินไป แม้แต่งูเหลือมป่าก็ไม่สามารถเติบโตหนาและใหญ่ได้ใช่ไหม ถ้างูเหลือมตัวใหญ่ขนาดนั้นมีอยู่จริง พวกมันโชคร้ายเกินไปหรือเปล่าที่เจอมัน บางทีงูหลามที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาอาจไม่ถือว่าใหญ่เกินไปใน Beast God Space อย่างไรก็ตามงูเหลือมขนาดนี้เป็นนักล่าบนบกอย่างแน่นอน งูเหลือมตัวใหญ่ขนาดนี้แทบไม่มีสัตว์นักล่าตามธรรมชาติอยู่บนบกเลย บทที่ สิบสาม ความสนใจร่วมกันและความร่วมมือ สิ่งที่ทำให้เสือชีต้าโตเต็มวัยงงงวยไปกว่านั้นคือ นี่เป็นงูหลามป่าจริงๆหรือ ถ้ามันเป็นงูหลามป่าทำไม Beast God Space ถึงเตือนเขาว่าเขากำลังรั่วไหลข้อมูลสำคัญ นอกจากนี้หวังเถิงเสือชีต้ายังรู้ว่าตราบเท่าที่เขาไม่รั่วไหลข้อมูลเกี่ยวกับ Beast God Space ไปยังสัตว์ที่มีสติปัญญาสูง Beast God Space จะไม่เตือนเขาเลย เป็นไปได้ไหมว่างูหลามป่าตัวนี้ฉลาดมาก ไม่ควรเป็นแบบนี้ งูหลามตัวนี้อาจเป็นหนึ่งในวิญญาณงูหลามในตำนานหรือไม่ เขารู้ว่ามีปีศาจอยู่ในโลกนี้แน่นอน อย่างไรก็ตามมีน้อยมาก ตามคำอธิบายของ Beast God Space โลกในปัจจุบันมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่เบาบางมาก เป็นเรื่องยากมากสำหรับสัตว์ส่วนใหญ่ที่จะบ่มเพาะเป็นวิญญาณ หรือพวกมันต้องอยู่เป็นเวลานานก่อนที่จะกลายเป็นปีศาจและได้รับความรู้สึก อย่างไรก็ตามพูดตามตรงเขาไม่เคยเห็นปีศาจมาก่อน ดังนั้นเขาจึงปรับขนาดของแวงหมั่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นรู้สึกไม่มั่นใจเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันพุดเดิ้ลตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆเขาก็สั่นด้วยความกลัว แม้ว่าเธอจะเป็นมนุษย์แต่เธอก็ทำภารกิจใน Beast God Space เท่านั้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเธอยังสามารถกลับเป็นมนุษย์ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งเว้นแต่พวกเขาจะทำภารกิจสมาชิกของ Beast God Space สามารถสลับไปมาระหว่างตัวตนของมนุษย์และรูปแบบสัตว์ร้ายที่แท้จริงได้ ขณะที่แวงหมั่งกำลังสงสัยว่าเขาควรจะพูดหรือไม่ เสือชีตาไหร่ตัวเต็มวัยแวงเถงก็พูดขึ้น เข้าใจเราแล้วใช่ไหม หวังหมั่งพยักหน้าตัดสินใจที่จะไม่เปิดเผยอะไรมากไปกว่านั้นในขณะนี้เขาคงรอดูอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นหวังหอมากมีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งว่าการตายของเขาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า Beast God Space หลังจากที่เห็นแวงหมั่งพยักหน้าเสือชีต้าผู้ใหญ่แวงเถงก็เบิกตากว้างเขาไม่ได้คาดหวังว่าหวังหมั่งจะเข้าใจคำพูดของเขาจริงๆ นั่นจะอธิบายคำเตือนของ Beast God Space งูหลามป่าตัวนี้ฉลาดมาก ในความเป็นจริงมันน่าจะเป็นปีศาจในตำนาน อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าแวงหมั่งมีเพียงระบบของเขาเท่านั้น อีกครั้งมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าวังมังกรเป็นปีศาจ ท้ายที่สุดแล้ววังหอมั่งก็อยู่ไม่ไกลจากปีศาจ ในเวลาเดียวกันวังเต็งดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นฟันเฟืองในใจของเขาก็เริ่มหมุน Beast God Space ไม่เคยส่งพวกเขาไปทำภารกิจใดๆที่พวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นภารกิจที่ดูเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ก็ยังมีโอกาสรอดอยู่เสมอ เป็นไปได้ไหมว่างูตัวใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นทางรอดเดียวของพวกเขา จู่ๆวังเต็งก็ถามว่าคุณช่วยเราได้ไหม แม้ว่าแวงหมั่งจะสงสัยว่าเหตุใดพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากเขา แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างไม่ใส่ใจ ดังนั้นแวงหมั่งจึงพยักหน้าแล้วส่ายหัว ด้วยเหตุนี้วังเต็งจึงรู้ว่าเขามีโอกาสเขาพูดอย่างตื่นเต้นว่าตราบใดที่คุณช่วยเราได้คุณสามารถยกเงื่อนไขใดๆก็ได้ ลูกพุดเดิ้ลตัวน้อย แอล ยู เอ เค ยีพยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าถูกต้องเราจะทำทุกอย่างตราบใดที่คุณเต็มใจช่วยเราทำภารกิจให้สำเร็จ ครอบครัวของฉันร่ำรวยมากตราบใดที่คุณตกลงที่จะช่วยฉัน ฉันจะส่งอาหารมากมายให้คุณในอนาคตตกลงไหม วังเต็งพูดไม่ออกเขากำลังจะบอกเพื่อนว่าอย่าไร้เดียงสานักเมื่องูหลามยักษ์พยักหน้า จากนั้นพวกเขาก็เห็นฉากที่แปลกประหลาดมาก งูหลามที่อยู่ข้างหน้าเขาเขียนสามคำบนพื้นด้วยหางของมัน หนึ่งร้อยล้าน ถูกต้อง วังเต็งสาบานว่าเขาไม่ได้จินตนาการถึงสิ่งต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้นลายมือของแวงหมั่งนั้นถูกต้องและอ่านง่าย พุดเดิ้ลตัวน้อยและเสือชีต้าโตเต็มวัยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง พวกเขาอยากจะถามจริงๆว่าถึงแม้เจ้าจะกลายเป็นวิญญาณแล้ว ทำไมงูหลามยักษ์อย่างเจ้าถึงต้องการเงิน คุณจะทำอะไรกับเงินจำนวนมาก ยิ่งกว่านั้นวังมังกรขอราคาที่สูงลิบลิ่วทันทีถึงหนึ่งร้อยล้าน เขาคิดว่าทุกคนเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก หนึ่งร้อยล้านเป็นเพียงสัญลักษณ์เล็กน้อยสำหรับเขา แม้แต่ แอล ยู เอ เค ยีก็ยังตกใจ เธอรีบส่ายหัวเล็กน้อยและพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า นั่นมากเกินไปฉันไม่มีเงินค่าขนมมากขนาดนั้นด้วยซ้ำ งูหลามตัวใหญ่คุณลดราคาขอลงได้ไหม มันมากเกินไปจริงๆครอบครัวของฉันจะไม่ให้เงินฉันมากขนาดนั้น จุดๆๆแม้ว่าครอบครัวของเธอจะร่ำรวยมากแต่ปัญหาคือเธอไม่มีเงินมากขนาดนั้น เธออายุเพียงสิบหกปีเธอสามารถรวบรวมเงินจำนวนมากได้อย่างไร แม้ว่าเธอจะขอให้ครอบครัวของเธอทำหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเธอก็ไม่สามารถหาเงินได้มากมายขนาดนี้ แวงหมั่งไม่แปลกใจเลยแม้แต่น้อยเขาจงใจขอราคาที่สูงเกินไปก่อนหน้านี้ ในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องการที่จะรู้ว่าพุดเดิ้ลตัวน้อยตัวนี้มีเงินเท่าไหร่พร้อมกับหาข้อมูลที่เขาต้องการในเวลาเดียวกัน จากปฏิกิริยาของพวกเขาหวังหมั่งสามารถบอกได้ว่าพวกเขาอาจจะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็กวาดหางไปทั่วพื้นและเขียนอีกครั้งว่าคุณให้ฉันได้เท่าไหร่ ฉันให้เงินค่าขนมทั้งหมดกับคุณได้ไหม ไพทอนฉันประหยัดเงินในกระเป๋าได้ประมาณเก้าล้าน พุดเดิ้ลตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมองแวงหมั่งและอ้อนวอนอย่างสมเพช แวงหมั่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าครอบครัวพุดเดิ้ลตัวน้อยนี้จะร่ำรวยมาก ตัวตนในชีวิตจริงของเธอน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับภูมิหลังของครอบครัวของแวงหมั่ง จุดจุดจุดเมื่อนึกถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็พูดช้าๆสิบห้าล้านคำพูดกระทันหันของแวงหมั่งทำให้พวกเขาทั้งสองหวาดกลัวอีกครั้ง พวกเขาไม่คาดคิดว่างูเหลือมที่อยู่ตรงหน้าจะพูดได้ อย่างไรก็ตามเขาแสร้งทำเป็นไม่รู้วิธีพูด นี่เป็นปีศาจอย่างแน่นอน และปีศาจจองูที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งในการบู๊เท็ดดี้น้อย แอล ยู เอ เค ยีและชีตาแวงเถงมั่นใจในเรื่องนี้มาก ท้ายที่สุดก็ไม่น่าแปลกใจที่ปีศาจงูจะพูดได้ ในหมู่คนรุ่นเก่ามีข่าวลือทุกประเภท หลังจากได้ยินคำพูดของแวงหมั่งเท็ดดี้น้อยก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างหนักแน่นว่าเอาละไพทอนสิบห้าล้านหยวนนั่นเองหลังจากที่ฉันเสร็จสิ้นภารกิจและกลับไป ฉันน่าจะสามารถยืมบางอย่างจากเพื่อนได้ ในเวลาเดียวกันหวังหอมั่งได้นึกถึงคำว่าภารกิจ หวังหมั่งต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นถามอย่างเป็นกันเองว่าพวกคุณจะทำภารกิจต่อหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณทำภารกิจสำเร็จหรือล้มเหลว บทที่ สิบสี่ ครั้งแรกที่ได้ยินเกี่ยวกับ Beast God Space เมื่อได้ยินเช่นนี้เสือชีต้าก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าเราก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปความแตกต่างคือเราตื่นขึ้นมาในร่างสัตว์ที่แท้จริง และในบางครั้งเราก็ถูกบังคับให้ทำภารกิจต่างๆ หากเราทำภารกิจไม่สำเร็จเราจะตายหากเราเก็บคะแนนได้ไม่เพียงพอ หากเราทำภารกิจสำเร็จเราจะได้รับรางวัลคะแนนที่เกี่ยวข้อง พุดเดิ้ลตัวน้อย แอล ยู เอ เค ยีกล่าวเสริมอย่างสมเพชว่าคะแนนเหลือไม่มากแล้วฉันเหลือสองร้อยคะแนน หากภารกิจล้มเหลวฉันอาจจะไม่ตายในครั้งนี้ แต่ถ้าฉันไม่เหลือคะแนนฉันจะถูกส่งไปทำภารกิจโดยมีโอกาสตาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งต่อไป เสียงของพุดเดิ้ลตัวน้อยชัดเจนมาก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความกลัว วังหอมั่งไม่สนใจแต่เขาจำทุกสิ่งที่พวกเขาพูด ถึงตอนนี้หวังหมั่งมีความเข้าใจอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของพวกเขา Beast God Space มอบภารกิจให้พวกเขาทำอย่างต่อเนื่อง พวกเขาต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลและคะแนน ในทางกลับกันคะแนนจะถูกหักหากทำไม่สำเร็จ หากพวกเขาไม่มีคะแนนพวกเขาจะถูกส่งไปทำภารกิจที่เกือบรับประกันความตายเมื่อภารกิจล้มเหลว พวกเขาก็จะถูกกวาดล้าง ดังนั้นหวังหมั่งจึงเดาว่าประเด็นที่พวกเขากำลังพูดถึงนั้นต้องมีความสำคัญมาก เพื่อยืนยันการเดาของเขาหวังหอมั่งถามอีกครั้งว่าคะแนนมีความสำคัญมากหรือไม่ พุดเดิ้ลตัวน้อยพยักหน้าอย่างรุนแรง เสียงที่สดใสของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนา แน่นอน ด้วยคะแนนเราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปและแข็งแกร่งขึ้น หลังจากได้รับความเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับ Beast God Space แล้วแวงหมั่งก็พยักหน้า ภารกิจของคุณคืออะไร เล่าต่อสิ หลังจากได้ยินคำพูดของแวงหมั่งเสือชีตาไหลแวงเถงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบพูดว่าภารกิจของเราคือภารกิจการต่อสู้แบบทีมตราบใดที่เรากำจัดอีกฝ่ายได้ภารกิจก็จะสำเร็จ วังหอมั่งพยักหน้าจากนั้นเขาก็ไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยภารกิจการต่อสู้แบบกลุ่ม เดิมทีทีมของคุณมีสมาชิกกี่คนตอนนี้เหลือกี่ตัว นอกจากนี้อีกฝ่ายมีสมาชิกอะไรอีกบ้าง หากข้ารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปข้าจะหนีหากไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ หลังจากได้ยินคำพูดของแวงหมั่งเสือชีต้าแวงเถงและพุดเดิ้ล แอล ยู เอ เก ยีต่างก็พูดไม่ออก พวกเขารู้เพียงว่าสติปัญญาของแวงหมั่งนั้นสูงมากแต่ตอนนี้พวกเขาแน่ใจว่าความสูงนั้นไม่ได้เริ่มปกปิดมัน เขาคงฉลาดพอๆกับคนทั่วไป วังเต็งเสือชีตาไหลลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าเราเหลือคนเดียวในทีมของเรา เขาฟังทำอะไรไม่ถูกเมื่อเขาพูดแบบนี้ ท้ายที่สุดทีมศัตรูแข็งแกร่งเกินไป เขาพูดต่อมีสมาชิกสามคนในทีมศัตรูพวกมันคือเสือเบงกอลที่โตเต็มวัยหมีที่โตเต็มวัยและกอริลลาที่โตเต็มวัยแล้ว หลังจากได้ยินเรื่องนี้หวังหอมั่งแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกผู้เล่นตัวจริงนี้ไม่ทรงพลังเกินไป อย่างน้อยในสายตาของแวงหมั่งสมาชิกทั้งสามคนนี้ก็ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเขามากนัก ไม่ว่าจะเป็นเสือเบงกอลหมีหรือกอริลลาแวงหมั่งมีวิธีจัดการกับมันศัตรูเหล่านี้จะฉลาดกว่าสัตว์ทั่วไปเล็กน้อยแต่ก็นั่นแหละ เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้หวังหมั่งก็พยักหน้าและพูดว่าเอาละคิดวิธีที่จะล่อพวกมันมา อย่างไรก็ตามเป็นการดีที่สุดที่จะล่อพวกมันมาที่นี่ทีละตัว แวงเถงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเขาได้ยินคำพูดที่มั่นใจของแวงหมั่ง เขารู้ว่าหวังหมั่งตกลงที่จะเข้าข้างพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นในแง่ของขนาดหวังหมั่งนั้นใหญ่โตมากจริงๆ งูเหลือมยาว สิบสี่ เมตรหนาเท่าเอวคนและเป็นงูเหลือมที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน พูดตามตรงเขาไม่รู้ว่าวังหอมั่งแข็งแกร่งแค่ไหน อย่างไรก็ตามเขารู้ว่ามันไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับแวงหมั่งที่จะกลืนเขาเข้าไปทั้งตัว ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตเช่นนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของแวงหมั่งจึงไม่อ่อนแออย่างแน่นอน หวังเถิงจึงพูดกับพุดเดิ้ลตัวน้อยว่าลูเซวิยออี้อยู่ที่นี่ฉันจะล่อเขามา จากนั้นเขาก็หายเข้าไปในป่าด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ได้รับการตรวจสอบแล้วอ้อม เมื่อเห็นความเร็วนี้วังมังกรอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ เสือชีต้านั้นเร็วมาก พูดตามตรงหากหวังเถิงต้องการหนีหวังหมั่งคงไม่สามารถตามทันได้ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้ชายคนนี้จะรอดชีวิตมาได้จนจบพร้อมกับพุดเดิ้ลตัวน้อยแค่ความเร็วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนปวดหัว หากเขามุ่งเน้นไปที่การหลบหนีแม้แต่เสือโคร่งเบงกอลก็ไม่สามารถไล่ตามเขาได้ กัปตันของเรายังคงเร็วที่สุด หากนี่ไม่ใช่ภารกิจการต่อสู้แบบทีมแต่เป็นภารกิจเอาชีวิตรอด กัปตันจะต้องสามารถอยู่รอดได้อย่างแน่นอน ในขณะนี้พุดเดิ้ลตัวน้อย แอล ยู เอ เค ยีพูดน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความอิจฉา ร่างที่แท้จริงที่เธอปลูกคือพุดเดิ้ลตัวเล็กภารกิจต่อสู้ที่เธอติดอยู่ในร่างนี้คือฝันร้ายที่สุดของเธอ เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังหมั่งก็ไม่ถามอะไรอีกเขากลับพูดว่าเข้ามาใกล้ๆและพิงพุ่มไม้นี้ฉันจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่คุณสามารถเป็นเหยื่อได้พุดเดิ้ลตัวน้อยพยักหน้าอย่างเชื่อฟังเอาละหลามคุณต้องช่วยเราทำภารกิจให้สำเร็จแวงหมั่งพยักหน้าอย่างไร้ความรู้สึกแน่นอนตราบใดที่กัปตันของคุณสามารถหลอกล่อพวกมันได้ขณะที่เขาพูดหวังหมั่งก็เลื้อยเข้าไปในพุ่มไม้และอำพรางผิวหนังของเขาให้กลมกลืนกับพุ่มไม้ จุดจุดจุดหากไม่สังเกตอย่างระมัดระวังพวกเขาจะไม่สามารถค้นพบร่างของแวงหมั่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ เมื่อรู้ว่าแวงหมั่งซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเธอในที่สุดพุดเดิ้ลตัวน้อยก็รู้สึกปลอดภัย อย่างไรก็ตามเธอยังคงดูอ่อนแอเธอขดตัวเป็นก้อนกลมและตัวสั่นท่ามกลางลมหนาวยามค่ำคืน ประมาณสิบนาทีต่อมาวังหอมั่งได้ยินเสียงเอะอะโวยวายในระยะไกลพุดเดิ้ลตัวน้อยที่มีความไวต่อการได้ยินก็สังเกตเห็นเช่นเดียวกัน แอล ยู เอ เค ยีเอียงศีรษะอย่างรวดเร็วและมองเข้าไปในระยะไกลเธอเห็นฉากที่ทำให้เธอตกตะลึง ในป่าที่ห่างไกลเสือชีต้าหวังเถิงกำลังวิ่งด้วยความเร็วปานกลางข้างหลังเขาเป็นเสือตัวใหญ่